ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีคลิปวิดีโอที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากคนในประเทศไทย ซึ่งเป็นคลิปที่หนุ่มชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงคนไทย ในเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับอักษรและวัฒนธรรม โดยหนุ่มกัมพูชาคนนี้นะครับได้กล่าวว่าพวกเสียมยังใช้ตัวหนังสือของเขมร ไทยไม่มีสิทธิ์อ้างว่าอักษรเป็นของไทยคนไทยมันชอบขโมยตัวหนังสือของเขมรไปใช้ โดยคลิปนี้นะครับทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ และความไม่พอใจในวงกว้างจากคนไทยจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับคำพูดของหนุ่มกัมพูชาคนนี้ เนื้อหาของคลิปดังกล่าวเป็นการโจมตีว่าคนไทยนำอักษรเขมรไปดัดแปลง โดยตัดหัวตัดหางของสระบางส่วนออกเพื่อให้เป็นภาษาของตนเอง และหนุ่มคนนี้ยังได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ไทยใช้ตัวอักษรที่ดัดแปลงมาจากอักษรเขมรแต่กลับไม่ยอมรับความจริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งคำกล่าวนี้ถูกมองว่าเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอักษรไทย และส่งผลให้มีการโต้เถียงอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับที่มาของอักษรไทยและกัมพูชา ในด้านประวัติศาสตร์ อักษรไทยมีหลักฐานที่แตกต่างออกไปครับ การที่ไทยเริ่มมีการเขียนอักษรของตัวเองนั้น สามารถย้อนกลับไปในอดีต ซึ่งในช่วงนั้นพื้นที่ซึ่งเป็นประเทศไทยปัจจุบันได้รับอิทธิพลจากหลายอารยธรรมรวมถึงมอญและขอม อย่างไรก็ตามอักษรไทยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับอักษรกัมพูชา สำหรับตัวอักษรไทยเริ่มต้นขึ้นเมื่อไทยอพยพมาอยู่ใกล้ชุมชนมอญในช่วงประมาณปีพุทธศักราช สี่ร้อย ซึ่งในเวลานั้นชาวมอญเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความเจริญรุ่งเรือง การเลียนแบบอักษรมอญในช่วงแรกจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และไม่ใช่เรื่องแปลกในแง่ของวัฒนธรรม จากนั้นนะครับเมื่อขอมเริ่มขยายอำนาจเข้ามายังดินแดนของไทยที่อยู่แถบแม่น้ำยม ในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย และในตอนนั้นไทยจึงเริ่มรับอิทธิพลจากอักษรขอมและนำมาดัดแปลง เพื่อสร้างเป็นอักษรของตนเองแม้ว่าอักษรบางตัวจะดูคล้ายกับอักษรขอม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถูกนำมาจากอักษรขอมโดยตรง หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้อักษรไทยแตกต่างจากอักษรมอญและขอมอย่างชัดเจน คือการประดิษฐ์อักษรไทย โดยพ่อขุนรามคำแหงในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเรียกว่าลายสือไทย การประดิษฐ์นี้เป็นการนำรูปแบบของอักษรที่มีอยู่แล้ว ในพื้นที่นั้นมาพัฒนาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของภาษาไทย ตัวอักษรที่ใช้ในลายสือไทยได้รับแรงบันดาลใจจากอักษรมอญและอักษรขอมอย่างแท้จริง แต่ก็ได้มีการดัดแปลงและปรับเปลี่ยนลักษณะให้เหมาะกับการใช้งานในภาษาไทย รวมถึงการนำแนวคิดและโครงสร้างของภาษาพราหมณ์จากอินเดียเหนือ และอักษรสันสกฤตที่ใช้ในอินเดียตอนใต้มาใช้ ซึ่งถือเป็นการประยุกต์ใช้วัฒนธรรมและอักษรต่างๆให้เข้ากับระบบภาษา และเสียงของคนไทยในสมัยนั้น อักษรไทยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้รับการประดิษฐ์ขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ลักษณะของตัวอักษรมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในยุคต่างๆ ตามความต้องการและการใช้งาน จนกระทั่งกลายเป็นระบบอักษรไทยที่สมบูรณ์แบบอย่างในปัจจุบัน นอกจากนี้อักษรไทยยังมีการเพิ่มตัวอักษรและสระเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านการสื่อสารทางราชการวรรณกรรมศาสนา หรือการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ ซึ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นอิสระในการพัฒนาอักษร โดยไม่ต้องพึ่งพาหรือยึดติดกับอักษรของวัฒนธรรมอื่นๆ การดัดแปลงตัวอักษรนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกในการสร้างระบบภาษาใหม่ๆ ในประวัติศาสตร์โลกก็มีหลายภาษาที่มีการดัดแปลงอักษรจากภาษาอื่น เช่นอักษรละตินที่มีการดัดแปลงใช้ในภาษาต่างๆทั่วโลก การที่ไทยได้รับอิทธิพลจากอักษรมอญและขอมแล้วนำมาดัดแปลงนั้นเป็นเรื่องธรรมดาทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากในอดีตหลายอารยธรรมก็มีการแลกเปลี่ยน และปรับปรุงสิ่งต่างๆร่วมกันเพื่อพัฒนาวัฒนธรรมของตนเอง แต่สำหรับในกรณีที่เกิดขึ้นในคลิปดังกล่าวทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกไม่พอใจ เนื่องจากมีการกล่าวถึงอักษรไทยอย่างผิดเพี้ยน และมองข้ามความสำคัญของการสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติอื่นๆ อีกทั้งยังมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมและไม่สร้างสรรค์ คำพูดที่กล่าวหาว่าไทยเป็นโจรที่ขโมยตัวอักษรไปใช้ นี่ทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกว่าถูกดูหมิ่น และมองว่าความคิดเห็นดังกล่าวไม่มีความเป็นกลาง และขาดความเข้าใจในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามนะครับ ประเด็นดังกล่าวก็ทำให้คนกัมพูชา ได้มีโอกาสเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของภาษาและอักษรไทยมากยิ่งขึ้น การรับรู้ว่าภาษาและอักษรนั้นเป็นผลจากการผสมผสานและพัฒนาตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาทำให้เข้าใจถึงความเป็นเอกลักษณ์และความหลากหลายของอักษรไทย นอกจากนี้ยังทำให้เห็นว่าการเรียนรู้และยอมรับความเป็นมาของภาษาและอักษร เป็นเรื่องสำคัญในการสร้างความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ในท้ายที่สุดนะครับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอักษรไทยนั้นทำให้เห็นว่าการพัฒนาอักษรไทยไม่ได้เป็นการลอกเลียนจากอักษรของประเทศอื่นโดยตรง แต่เป็นผลจากกระบวนการผสมผสานที่ยาวนานและมีการดัดแปลงเพื่อให้เหมาะกับภาษาไทยเอง อักษรไทยเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์และประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นมาด้วยกระบวนการทางวัฒนธรรมโดยตรง การทำความเข้าใจถึงเรื่องนี้จะช่วยเกิดมิตรภาพและความเข้าใจระหว่างไทยและกัมพูชามากยิ่งขึ้น ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียน พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า กัมพูชาเป็นเพียงการเรียกร้องที่ดีจากประเทศไทยเท่านั้น นั่นเป็นการบอกความจริงว่ากัมพูชาไม่สามารถทำอะไรได้ ดีกว่าสำหรับกัมพูชาที่อ้างสิทธิ์จากประเทศอื่นในโลก ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคนกัมพูชาไม่มีการศึกษาที่ดี คนเหล่านี้ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของตนเองว่ากัมพูชาเริ่มต้นอย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไป คนรุ่นก่อนยุคเขมรแดงอุตสาห์สมคบฝรั่งเศสเพื่อสร้างชาติ สร้างตัวอักษรใหม่เป็นของเขมรเองแต่คนเขมรยุคนี้ดิ้นรนกลับอยากมาเป็นทาสสยาม แม้แต่ตัวอักษรที่คิดขึ้นใหม่ก็พยายามจะกลับมาเรียงให้ดูคล้ายอักษรไทย ฉันจึงมองว่าในตอนนี้พวกเขากำลังขาดการศึกษา ความคิดเห็นท่านต่อไป ด้วยความที่ฉันเป็นคนเขมรและมีปู่ย่าตายายชาวไทยอยู่เคียงข้าง ในตอนนั้นเธอจึงสอนฉันไม่มากก็น้อยตามที่คุณแสดงในวิดีโอ แม่ของฉันพูดได้สองภาษาทั้งเขมรและไทยอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันจึงรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยว่าอักษรเขมรและอักษรไทยมีความเกี่ยวข้องกันอย่างมาก คนไทยนั่นและขโมยของเราไป ความคิดเห็นท่านต่อไป พวกเราในฐานะคนไทย เราพยายามอย่างหนักที่จะอธิบายให้ชาวเขมรเข้าใจในทุกแง่มุม แต่พวกเขายังคงปฏิเสธข้อเท็จจริง คนเขมรเพียงพึ่งพาทุกสิ่งในนครวัด โดยไม่ต้องมีหัวใจที่จะเรียนรู้ความจริง เราชาวไทยยอมรับรากเหง้าของเราทั้งภาษาและวัฒนธรรมที่มาจากอินเดียและขอม เรานำมาแล้วจึงปรับตัวพัฒนาและสงวนไว้จนกลายเป็นประเทศไทยที่คนทั่วโลกเห็นอยู่ทุกวันนี้ ในทางตรงกันข้ามเขมรสูญเสียวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของตนเองไปตลอด เนื่องจากการล่าอาณานิคมและสงครามหลายครั้ง เมื่อเขมรเข้าสู่ยุคสงบสุขผู้นำเขมรขอให้ไทยช่วยฟื้นฟูวัฒนธรรม โดยการสอนวัฒนธรรมไทยให้เขมร หลังจากทศวรรษของการสอนและซึมซับวัฒนธรรมไทย เขมรเริ่มอ้างว่าวัฒนธรรมไทยเป็นของตนเองและเรียกไทยว่าขโมย นั่นเป็นต้นตอของความขัดแย้งหลายประการระหว่างไทยกับเขมร คนไทยพยายามอย่างหนักที่จะแสดงหลักฐานทั้งหมด ไม่เพียงแต่จากไทยแต่จากหลายประเทศเพื่อสำรองหลักฐานของเรา ชาวเขมรตอบสนองด้วยการมองที่กำแพงเท่านั้น ชาวเขมรไม่เข้าใจแนวความคิดในการปรับตัวและวิวัฒนาการ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในฐานะคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในปารีสฉันอยากจะบอกว่า ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับอักษรของไทยและอักษรเขมร พ่อแม่ของฉันเคยอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทยในช่วงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศกัมพูชา ต่อมาพวกเขาอพยพไปฝรั่งเศสและฉันก็เกิดที่นั่น ฉันรู้สึกเสียใจที่บ้านเกิดของพ่อแม่ยังยากจนและด้อยพัฒนาในทุกวันนี้ ฮุนเซนผู้นำกัมพูชาไม่ได้ทำสิ่งดีๆให้ประเทศนี้เลย เขาแค่ทำลายประเทศและยอมให้จีนสร้างฐานทัพลับ การตัดสินใจของเขาจะทำให้กัมพูชาและอาเซียนประสบปัญหาไม่ช้าก็เร็ว ฮุนเซนร่ำรวยขึ้นในขณะที่ชาวกัมพูชายากจนลง ในกัมพูชาระบบการศึกษายังล้าหลังเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน คนกัมพูชาขาดวิจารณญาณ ฉันเสียใจที่ชาวกัมพูชาบางคนเข้าใจคุณผิด ความคิดเห็นท่านต่อไป คนไทยยอมรับความเป็นกลางการพูดเชิงวิชาการมีเหตุผลหลักฐานที่น่าเชื่อและคุณต้องเป็นกลาง ฉันเชื่อว่าคนไทยมีศรัทธาในความเห็นที่น่าเชื่อถือนี้ และคนไทยไม่สนับสนุนให้คุณพูดต่อเพราะคุณไม่มีหลักฐานที่ไม่สมเหตุสมผล ความคิดเห็นท่านต่อไป หนังสือเรียนกัมพูชาสอนประวัติศาสตร์ที่บิดเบี้ยว เช่นศาสนาพราหมณ์และศาสนาฮินดูที่มีต้นกำเนิดในประเทศกัมพูชา นี่เป็นการบิดเบือนที่ร้ายแรงปัจจุบัน อินเดียมีโครงการสร้างนครวัดแห่งใหม่ แต่กัมพูชากลับต่อต้านและกล่าวหาว่าอินเดียลอกเลียนแบบ และยังบอกอีกว่าสัญลักษณ์เมอร์เซเดสมีต้นกำเนิดมาจากกำแพงนครวัดเขมรแดงพวกเขาสังหารคนฉลาดจากกัมพูชาไปทั้งหมดแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ